สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนานาสตอรี่ค่ะ วันนี้นานาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันมาฝาก FC นะคะ เป็นความฝันของนานาเองค่ะ ความฝันก็ ฝันเห็นเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยประถมค่ะ เป็นเพื่อนผู้หญิง นานาว่าเลขมันจะมาตัวเดิมหรือเปล่า เพราะนานาฝันเห็นเพื่อนคนนี้ที่ไรถ้าฝันเห็นเพื่อนเก่าอยู่บ้านหลังเก่าแล้วเลขมันจะมีเลข50เพราะบ้านเลขที่เขา บ้านเลขที่เดิมเขาเป็นบ้านเลขที่50ไง เพราะนานาฝันทีไรมันจะออกเลขนี้แต่ว่ามันอั้นทุกที แต่ถ้าคิดว่ามันมาน่าจะเป็นล่างหรือเปล่างวดนี้ เอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันกันนะคะ ค่ะ ความฝันก็มีอยู่ว่า นานาฝันเห็นเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยเรียน บ้านของเขานั้นอยู่บ้านหลังเดียวกันกับตากับยายค่ะ ฝันว่าเขาเอาเสื้อผ้ามาขาย แล้วนานาก็จะซื้อเสื้อผ้าช่วยเขา แต่บังเอิญว่าเสื้อผ้านั้นมีแต่เสื้อผ้าเก่าๆ มันไม่มีของผู้ใหญ่มีแต่ของเด็ก นานาก็เลยว่าจะซื้อเอากางเกง2ตัวเอาไปฝากเด็กเล็กๆฝากหลานๆ ก็เลยตกลงกับเขาว่าจะเอากางเกง2ตัว กางเกง2ตัวนั้นจะเอามาแต่พอดีว่าจ่ายเงินเสร็จแล้วไปดูกางเกงมันขาดค่ะ ก็เลยบอกเขาว่าถ้าเองเย็บให้อ่ะฉันจะช่วยซื้อให้ ในความฝันก็ฝันสั้นๆเพียงแค่นี้แหละค่ะ ฝันว่า ซื้อกางเกงขาด
Fuses, the relay's got to be
และนานาก็มาฝันซ้ำอีกนะคะ ซ้ำกับ คืนถัดมาก็ฝันเห็นเพื่อนอีกแต่ว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนเหมือนกันแต่ว่าฝันเห็น ไม่ใช่คนเดิมเป็นคนใหม่
Okay, it's not a big deal. I'm going to
แต่ที่นานาฝันนี่ ก็คือว่า เพื่อนทุกคนนี่ก็คือว่าเกิดพ.ศ.เกิดเดียวกันค่ะ
Now when we push on this side,
พ.ศ.เกิด 2520
it's here.
อายุก็45ย่างเข้า46บางคนเขาก็อาจจะเต็ม46แล้ว แต่นานาเดือนตุลานี้ถึงจะเต็ม46ค่ะ
And all we were doing is pushing down here, so are we pushing on
แต่มีเลขหนึ่งนั้นที่ซ้ำกันอยู่นะก็คือว่า
relay 1?
เพื่อนคนที่ฝันเห็นทีแรกนะ เขาเกิดวันที่ 23 แต่เพื่อนฝันถัดมานี่ก็คือว่าเลขที่
Pushing on a relay.
ประจำของเขาก็คือว่า ประจำห้องเรียนก็คือเลขที่ของเขานะเลขที่23
They're all labeled, so that's nice.
แต่ตอนนี้เขาก็
Plug it back in.
เรียนจบได้เป็นพยาบาล อยู่ที่โรงพยาบาล
No duplicates.
แต่ไม่เคยฝันเห็นเขาสักทีแต่ว่ามาฝันเห็นเขาว่ามันแปลกๆว่าจะเป็นเลข23หรือจะเป็นเลข20นี่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเลขตัวเดิมเลขไหนที่จะมา แต่เลขตัวหนึ่งที่นานา มัน ก็คือว่าเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะสูตรคำนวณที่นานาคำนวณ ไว้นั่นก็ มีอยู่หลายหางอยู่แต่ว่า มันบังเอิญชนกันที่เลขไอ้2992นะคะ หลายสูตร ชนกันที่เลขเดียวเนี่ย
I just want to see if I
ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า หวยสูตรคำนวณเนี่ย มันก็มีหลุดมั่งนะคะแต่ว่า น้อย ก็คือส่วนมากจะเข้า5 งวด6 งวด
Touching the relay.
จะเว้นงวดหนึ่งหรือ2 งวดอย่างเงี้ย
I think here everything working now.
นานาก็
I think what we need
แปลความฝัน ที่ฝันเห็นเพื่อนนั้นก็คือแปลให้ เลขที่บ้านเขา50นะคะ
is it like this?
พ่อฝันเห็นเพื่อนเก่าอยู่บ้านหลังเก่าแล้วก็พศเกิดเขาพศ 2520ก็ตีเป็น520หรือ2ตัวก็เป็น50กับ20อายุก็46
So I'm just going to take the soldering iron
ปี
and I'm just going to touch each one of these
แล้วก็
terminals that sticks through here.
ที่มันชนกันที่ฝันเห็นสองคนนั้นชนกันก็คือเลข23นานาก็ไม่อยากให้หลายหางหรอกแต่ ว่าเลข23นี่เผื่อจะดลใจของ เพื่อน FC ของนานาค่ะ นานา ให้เลขคลิปนี้ก็คือ50กับ20นะคะ
That's
ในความฝันนานาก็มั่นใจว่าเลขมันน่าจะ เป็นเลขตัวเดิมที่เคยออกแล้ว มาออกอีกครั้งค่ะ
That price comes all
แต่ นานาก็คิดอยู่ว่า ในความฝันนี้ชอบเลข50กับ20แต่ถ้า50กับ20นี้ไม่มาก็ ไม่แน่อาจจะเป็น2992เพราะว่า บ้านหลังเก่าหรือเพื่อนเก่าเนี่ยก็คือตีเป็นเลข9ก็ได้ค่ะ แล้วก็ กางเกง2ตัวก็เป็น2อยู่แล้ว ให้ FC ของนานาซื้อกันไว้นะคะเผื่อว่ามัน จะออกเลขนี้ วันนี้นานาก็มี เรื่องราวเกี่ยวกับความฝันมาฝาก FC เพียงแค่นี้นะคะ ถ้า FC คนไหนติดตามรับฟัง คลิปวิดีโอของนานาก็ขอให้ถูกหวย รวยถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกคน วันนี้นานาก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ FC ฟังเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ